สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratik แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนาฬิกาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับมากันกับแบรนด์ COROS นะครับสำหรับ COROS นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับโดยตัวล่าสุดที่ออกมานะครับเมื่อปีที่แล้วก็คือ COROS Vertix 2 ซึ่งออกมาตอนนั้นก็โอ้โหเขย่าตลาดเลยนะครับ เพราะว่าใส่ฟังก์ชันทุกอย่างจัดเต็มมาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่แม้จะออกมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่า top อยู่เลยนะครับผมมาวันนี้นะครับก็เปิดตัวพร้อมกันทีเดียวอีก 2 รุ่นเลยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเล็กลงมานะครับ แต่คราวนี้จะใช้ชื่อว่า Apex 2 นะครับ แล้วก็ Apex 2 Pro นะครับ ช่วงนี้ฮิตกันมากนะครับไอ้คำว่า Pro เนี่ยนะ จริงๆ รอบนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องพูดเยอะก็ได้นะ ถ้าให้ผมพูดแบบสั้นๆเลยนะครับสำหรับ Apex 2 แล้วก็ Apex 2 Pro นะครับที่เพิ่งออกมานะ สั้นๆเลยก็คือเหมือน Vertix 2 นะครับ แต่ว่าเรือนเล็กลงมา form factor เล็กลงมานะครับ จริงๆ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ เพราะฟังก์ชันทุกอย่าง สเปคทุกอย่างเนี่ยขยับขึ้นมาชน Vertix 2 นะครับ เพียงแต่ว่า form factor หรือว่าตัวเรือนเนี่ยนะครับเขาทำให้มันเล็กลงมากระทัดรัดลงมานะครับ อาจจะสูญเสียในเรื่องความอึดของแบตไปบ้างนะครับ แต่มันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สเปคที่ว่าเทียบชั้นรุ่นพี่อย่าง Vertix 2 นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่มันแตกต่างจาก Vertix 2 จริงๆเนี่ยมันมีแค่ขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ในเมื่อขนาดเล็กลงเนี่ยขนาดแบตมันก็เล็กลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่อึดเท่ากับรุ่นพี่อย่าง Vertix 2 นะครับ แต่ฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยก็คือมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็แถมยังมีการอัปเดตด้วยนะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของ COROS นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เขาจะไม่ค่อยกักนะครับ พอมีเทคโนโลยีใหม่อะไรเนี่ยเขาก็ใส่ให้ในรุ่นใหม่เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่าเฮ้ยไปด้อยกับกว่ารุ่นพี่นะ หรือว่าอะไรแบบนี้ครับก็จะใส่ให้อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่มีเพิ่มจาก Vertix 2 ขึ้นมานะครับ ก็คือ Heart Rate Sensor เนี่ยครับเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็เสาอากาศนะครับ Antenna นะครับ ก็คือถูกอัปเกรดให้มันดีขึ้น 50%นะครับ แต่ว่า ในส่วนของชิปเซตอะไรเงี้ยก็จะยังเหมือนกันนะครับ โดยออกมาเป็น 2 รุ่นย่อยนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วก็คือ Apex 2 นะครับ แล้วก็ Apex 2 Pro แล้วมาดูกันดีกว่าว่า 2 รุ่นนี้จริง ๆ มันต่างอะไรกันบ้างนะครับ ตัว Pro เนี่ยนะครับไซส์นะครับไซส์หน้าจอนะ อันนี้พูดถึงหน้าจอด้านในนะ ที่เป็นจอภาพอ่ะ ก็คือ 1.3 นิ้วนะครับ จะใหญ่กว่าตัว Apex Pro เดิมนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตัว Apex Pro เดิมเนี่ยจะเป็น 1.2 นิ้วนะครับ ซึ่งเท่ากับ Apex 2 ที่เพิ่งออกมาตอนนี้ แต่ตัวเรือนนะครับ ถ้าจะให้ไล่ขนาดเลยนะครับ ก็จะเป็น Apex Pro ตัวเดิมนะครับ แล้วเล็กลงมาก็จะเป็น Apex 2 Pro นะครับ แล้วก็เล็กที่สุดนะครับ ก็จะเป็น Apex 2 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพมากนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปหาดูในรีวิวต่างประเทศเนี่ย ก็เริ่มมีทยอยออกมากันเยอะแล้วนะครับผม สิ่งที่แตกต่างกันต่อมานะครับ ก็คือ GPS chipset นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับตัว Pro นะครับ จะใช้เป็น ชิปเซตล่าสุดนะครับก็คือเป็น Dual Frequency นะครับ เช่นเดียวกันกับ Vertix 2 นะครับ เป็นชิปเซตเดียวกันกับ Vertix 2 เลยนะสำหรับตัว Pro นะครับ ส่วนที่เป็นตัว Apex 2 เฉยๆเนี่ย ตัวธรรมดาเนี่ย ก็จะยังไม่เป็น Dual Frequency นะครับ แต่ทั้งคู่ก็เป็น GNSS นะครับ All System นะครับ ก็คือใช้ดาวเทียมพร้อมกันทุกค่ายได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ All System นะครับ ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันต่อมานะครับ ก็คือเรื่องแบตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว Apex 2 Pro เนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่าตัว Apex 2 ธรรมดานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบตมันก็เลยมีความแตกต่างกันนะครับ เอาสำหรับตัว Pro ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Dual Frequency Mode นะครับ ซึ่งมีแต่เฉพาะตัว Pro เนาะก็จะอยู่ได้ 26 ชั่วโมงนะครับ ในโหมด Dual Frequency นะ แล้วก็ในโหมด All System นะครับ ก็คือดาวเทียมทุกค่ายก็คือ GPS Galileo GLONASS Beidou Quasi Zenith เนาะ อันนี้เรียกว่า All System นะครับสำหรับตัว Pro เนี่ยจะอยู่ได้ 45 ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวธรรมดา Apex 2 ธรรมดาที่ไม่ Pro เนี่ยอยู่ได้ 30 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โหมด Full GPS นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เราใช้กันมาเนิ่นนานก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีนะก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ Full GPS หมดเลยนะครับผมก็คือเป็นการจับสัญญาณ GPS บวกกับ Quasi Zenith 2 ค่ายแค่นี้นะครับผมสำหรับตัว Pro นั้นนะครับ อยู่ได้ 75 ชั่วโมงนะครับ แต่สำหรับตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ได้ 45 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแค่ Full GPS เนี่ยก็ถือว่าพอเพียงแล้วนะ ไม่จำเป็นต้อง All System ก็ได้นะ 75 ชั่วโมงกับ 45 ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเหลือๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ต้องการให้มันแบบอึดอะไรขนาดนั้นนะ ก็ขยับขึ้นไปใช้ All System เนี่ย ผมก็ถือว่ามันแม่นมากๆแล้วนะครับผม ไอ้ All System ดาวเทียม 5 ค่ายพร้อมกันเนี่ยนะครับผม นอกจากนี้นะครับก็มีการเพิ่มหน่วยความจำมาให้โดยตัว Pro เนี่ยนะครับมีหน่วยความจำภายใน 32 จิกนะครับเท่ากับรุ่นพี่คือ Vertix 2 นะครับส่วนตัว Apex 2 ปกติเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่8 GB นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อให้ storage มาเยอะนะครับนั่นแปลว่า Topo Map นะครับหรือว่า Landscape Map รอบนี้เต็มระบบแล้วนะครับสามารถใช้ Topo Map แล้วก็ Landscape Map ได้ทั้งคู่เหมือน Vertix 2 นะครับผมแล้วนอกจากจะใช้ Map ได้เนี่ยการที่เขาให้ storage มาเยอะขนาดนี้นะครับก็แน่นอนนะครับคราวนี้สามารถลงเพลง MP3 ได้แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับ Vertix 2 เหมือนกันนะครับทั้ง 2 ตัวนะลงเพลง MP3 เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธสามารถฟังเพลงได้โดยที่ไม่ต้องพกโทรศัพท์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถสตรีมมิ่งจาก Spotify หรือว่า Amazon อะไรเงี้ยได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนข่าวเรื่องนี้ผมว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับในอนาคตในปีหน้านะเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพวกนี้นะครับพวก ฟังสตรีมมิ่งโดยที่ไม่ต้องมาโหลด MP3 แต่ตอนนี้โหลด MP3 กันไปก่อนนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่อง heart rate sensor สำหรับตัวนี้นะครับ เป็น heart rate sensor รุ่นใหม่ล่าสุดนะ ผมดูคร่าวๆจากในรูปอะนะ ก็มีหน้าตาคล้ายๆ แบบว่าคล้ายๆ Apple Watch เหมือนกันนะ เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นแบบทั้ง heart rate ทั้งวัด ECG ได้ในตัวนะครับผม แล้วก็เป็นไฟ LED 5 ดวงเนาะ ซึ่งเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาที่เหนือกว่า Vertix 2 ซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับเห็นไหมฮะ คือข้อดีของ Coros ที่ผมบอกไป คืออย่างเงี้ยเขาไม่กักนะครับเขามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็เสริมเข้ามาเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปคิดว่า เฮ้ย มันจะไปเหนือกว่ารุ่นพี่หรือเปล่า การเชื่อมต่อที่เขาให้มานะครับสำหรับตัว Pro เนี่ยจะมี Wi-Fi กับ Bluetooth 5.0 นะครับ ส่วนตัวธรรมดาตัวปกติเนี่ยก็จะมีแค่ Bluetooth ไม่มี Wi-Fi นะครับ แต่ใดๆแล้วเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะถูกตัด ANT Plus ออกไปนะครับเหลือแต่ Bluetooth 5.0 อย่างเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเห็นได้ว่าทาง Coros เนี่ยมุ่งมาทางนี้แหละว่าให้เราใช้ Ecosystem ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีนะครับ ไม่รองรับ ANT Plus อีกต่อไปนะครับ Coros เนาะนอกจากนี้นะครับสำหรับเซ็นเซอร์อื่นๆนะครับก็ให้มาครบนะไม่ว่าจะเป็น barometer นะครับ ECG วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจวัดความเครียดนะครับ เช่นเดียวกับรุ่นพี่ Vertix 2 นะครับ แล้วก็เข็มทิศเอยมี Storm Alert อะไรเงี้ย มีทุกอย่างครบๆนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวละเอียดจริงๆอ่ะไปดู Vertix 2 อ่ะถือว่าได้เลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงอีกมากมายนะครับ ที่เหมือนกับ Vertix 2 นะครับไม่ว่าจะเป็นการ control กล้องนะครับ วัดออกซิเจนนะครับ ในกรณีที่อยู่ที่สูงนะครับสำหรับการแบบ alpine ปีนเขาแบบ 2-3 พันเมตรอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เรื่องวัสดุดีไซน์นะครับ ก็จะคล้าย Apex Pro ตัวเดิมเนาะ ก็คือเป็น Sapphire Glass นะครับ แล้วก็มี bezel นะครับ หรือว่ากรอบที่เป็นไทเทเนียมเกรด 5 นะครับ ที่ PVD coating นะครับทำให้มันแบบว่าทนทานขึ้น เรื่องวัสดุเนี่ยจริงๆสำหรับ Coros เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะมันไม่ต้องแบบว่ามาบรรยายอะไรกันมาก เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าโอ้ยอยากได้ Vertix 2 แต่รู้สึกว่ามันเรือนใหญ่เกินไปนะครับผม รอบนี้รอได้เลยนะครับสำหรับ Apex 2 กับ Apex 2 Pro เพราะว่าฟังก์ชันอ่ะมันคือฟังก์ชันเดียวกันกับ Vertix 2 เลยเพียงแต่ว่าเรือนเล็กลงนะครับ ใครข้อมือเล็กนะครับ ใครที่แบบว่ามีปัญหากับนาฬิกาเรือนใหญ่ ๆ ดูเทอะทะเนี่ย แต่ยังอยากได้ฟังก์ชันแบบว่า top ๆเหมือนตัว Vertix 2 นะครับ รอได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับผม โอเคครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย